สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนกันนะคะ คือเรื่องของสารต่างๆ ที่มีผลต่อร่างกาย จิตใจเราเนี่ยแหละค่ะ โดยจะดูผ่านมุมมองของกฎหมายไทยนะคะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้งจากกองคุ้มครองวัตถุเสพติด แล้วก็ข้อมูลอื่นๆด้วย มาดูกันค่ะว่าบ้านเราจัดระเบียบควบคุมสิ่งที่เรียกว่า ยาเสพติดให้โทษ กับวัตถุออกฤทธิ์ยังไงบ้าง ซึ่งดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ
ครับ คือการทำความเข้าใจเรื่องคำนิยาม การจัดประเภทตามกฎหมายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนเครื่องมือหลักที่รัฐใช้จัดการเลย ทั้งป้องกัน ปราบปรามแล้วก็การบำบัดรักษาด้วย ซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตคนเราสังคมเราโดยตรงเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำว่า ยาเสพติดให้โทษก่อนเลยนะคะ ตามเอกสารเนี่ยเขาบอกว่ามันคือสารเคมีหรือวัตถุอะไรก็ได้ ที่พอเข้าร่างกายเราไป ไม่ว่าจะกิน ดม สูบ ฉีดอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันเกิดผลกระทบชัดเจนต่อร่างกายจิตใจ เช่น ต้องเพิ่มขนาดเรื่อยๆ พอหยุดก็มีอาการถอนยา หรือว่าอยากเสพมากๆ สุขภาพก็แย่ลงด้วย
ใช่ครับ จุดสำคัญคือตรงนี้เลยครับ ผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจนะครับ มันไม่ใช่แค่สารอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แบบว่าเปลี่ยนแปลงสภาวะปกติทำให้เกิดการพึ่งพิง หรือเปลี่ยนพฤติกรรมความคิดอย่างชัดเจนเลยครับ
ทีนี้กฎหมายหลักที่ใช้ควบคุมก็คือพรบยาเสพติดให้โทษใช่ไหมคะ ซึ่งแบ่งยาเสพติดเป็น 5 ประเภทเลย ลองมาดูกันนะคะ ประเภทที่ 1 นี่เขาบอกว่าร้ายแรงสุดเลย เสี่ยงสูงมาก ไม่ค่อยมีประโยชน์ทางการแพทย์เท่าไหร่ เช่นเฮโรอีนหรือว่ายาบ้าแอมเฟตามีนนะคะ
ครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยมียา E หรือ Ecstasy ที่ชื่อทางเคมีคือ MDMA ตัวนี้น่าสนใจมากครับ เพราะเอกสารบอกว่าฤทธิ์มันผสมกัน คือทั้งกระตุ้นประสาทคล้ายๆ ยาบ้า แล้วก็มีฤทธิ์หลอนประสาทด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังพบว่ามันรุนแรงกว่ายาบ้าหลายเท่าเลย อาจจะทำลายเซลล์สมองที่เกี่ยวกับความคิดความจำ และพอฤทธิ์ยาหมดก็อาจทำให้ซึมเศร้าได้ นี่เลยเป็นเหตุผลที่จัดอยู่กลุ่มร้ายแรงสุดครับ
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ แล้วประเภทที่2ล่ะคะ ต่างกันยังไง
ประเภท 2 นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นยาเสพติดทั่วไป คือถึงจะอันตราย แต่ก็ยังพอมีประโยชน์ทางการแพทย์อยู่บ้าง ก็เลยยังใช้ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมเข้มงวดมากๆ
ค่ะ
ตัวอย่างก็เช่นมอร์ฟีน โคเคน โคเดอีน ที่ข้อมูลบอกว่าโคเคนเนี่ยมีฤทธิ์ทั้งกระตุ้นประสาทแล้วก็เป็นยาชาเฉพาะที่ด้วยนะครับ
อืจุดนี้น่าสนใจนะคะ เป็นทั้งยากระตุ้นและยาชา
ใช่ครับ โคเคนนี้สกัดจากใบโคค่าเลย เป็นสารกระตุ้นประสาทส่วนกลางที่แรงมาก ทำให้รู้สึกตื่นตัว มีพลังมากๆ แต่ก็เสพติดสูงมากเหมือนกัน การที่มันเคยใช้เป็นยาชาเฉพาะที่ในอดีตก็สะท้อนคุณสมบัติทางเคมีของมันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ความเสี่ยงเรื่องเสพติด เรื่องผลต่อหัวใจหลอดเลือด อาการทางจิตเวชทำให้การใช้ทางการแพทย์มันจำกัดมากๆ แล้วก็ต้องควบคุมเข้มงวดตามกฎหมายประเภท 2 นี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ส่วนประเภท 3 ก็คือพวกตำรับยาที่มีส่วนผสมของยาประเภท 2 ในปริมาณที่กำหนดไว้ อย่างเช่น ยาแก้ไอบางสูตรต้องมีใบสั่งแพทย์นะคะ
ครับผม
เปลี่ยนมอร์ฟีนเป็นเฮโรอีน
อ๋อครับ ตัวตั้งต้นการผลิต
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเภท 5 คือกลุ่มที่ไม่เข้าพวก 4 ประเภทแรก อย่างพืชฝิ่น กัญชา เห็ดขี้ควาย แต่ตรงนี้เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการแก้ไขกฎหมายสำคัญเลยคือ พรบฉบับที่ 7 ปี 2562 ที่ปลดล็อกให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ได้ แล้วก็ฉบับที่ 8 ปี 2564 ก็ปลดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดประเภท 5
ค่ะ
แต่ข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ จากเอกสารเลยนะครับ คือถึงแม้จะปลดล็อกบางส่วนไปแล้วเนี่ย การใช้เพื่อสันทนาการหรือผลิตขายโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ แล้วสารพวกนี้ก็ยังเป็นสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ยังมีความเสี่ยงอยู่ ไม่ใช่ว่าปลอดภัย100%
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มันมีอีกกลุ่มสารที่กฎหมายแยกออกมาต่างหากคือวัตถุออกฤทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตามพรบวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท อันนี้จะเน้นสารที่ใช้ทางการแพทย์ แต่ก็อาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดได้
ครับผม
แบ่งเป็น 4 ประเภทตามความเสี่ยงและการควบคุม ตั้งแต่ประเภท 1 เสี่ยงสูงห้ามครอบครองเลย เช่น ไซโลไซบินจากเห็ดขี้ควายบางชนิด ไปจนถึงประเภท 4 ที่เสี่ยงต่ำกว่า แต่ก็ยังต้องควบคุมอยู่ดี เช่น ดาซิแปมหรือพวกยานอนหลับ ยาคลายเครียดบางตัวค่ะ
สิ่งที่น่าสังเกตคือ แม้สารกลุ่มนี้หลายตัวจะเป็นยาที่ใช้กันทั่วไปในโรงพยาบาลเลยนะครับ เช่น เคทามีน ประเภท 2 หรือยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีน ประเภท 4 แต่กฎหมายก็ยังต้องกำกับดูแลเข้มงวด เพราะมันมีโอกาสถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ได้ง่าย ๆ เลย มันก็สะท้อนความพยายามในการสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างประโยชน์ทางการแพทย์ กับการป้องกันปัญหาการใช้ในทางที่ผิด
พูดถึงการใช้ผิดประเภท นอกเหนือจากสารเดี่ยวๆแล้ว ในข้อมูลที่เรามีก็พูดถึงปัญหายาเสพติดแบบผสมด้วย อย่างกรณีเคนมอผง ที่เป็นการเอาสารหลาย ๆ ตัวมาผสมกัน เช่น เคทามีน เฮโรอีน ยาไอซ์ แล้วก็ยานอนหลับที่บางทีเรียกโรเซ่นะคะ ซึ่งมันอันตรายแบบคาดเดาไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ การผสมสารหลายชนิดที่ออกฤทธิ์ต่างกันแบบนี้ อันตรายมาก ๆ โดยเฉพาะการไปกดระบบประสาทส่วนกลาง กดการหายใจ ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ง่าย ๆ เร็วด้วยครับ เป็นอีกความท้าทายที่ซับซ้อนกว่าการจัดการสารเสพติดตัวเดียว เยอะเลย
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราสำรวจข้อมูลกันมาวันนี้ เราก็จะเห็นว่าการจำแนกควบคุมสารออกฤทธิ์ในไทยเนี่ยมีความละเอียดซับซ้อนอยู่พอสมควร มีทั้งยาเสพติดให้โทษ แล้วก็วัตถุออกฤทธิ์ซึ่งแต่ละประเภทก็มีการควบคุมต่างกันไป แล้วกฎหมายก็มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ด้วยนะคะ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจน่าคิดต่อก็คือ การที่กฎหมายต้องปรับตัวตลอดเวลา ทั้งเรื่องกัญชากระท่อม และการต้องรับมือกับยาเสพติดรูปแบบใหม่ๆ หรือแบบผสมเนี่ย มันสะท้อนว่าปัญหาเรื่องสารเสพติดนี่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ มันท้าทายให้เราต้องคิดอยู่ตลอดว่า กรอบกติกาที่เรามีอยู่ หรือที่เราจะสร้างขึ้นใหม่เนี่ย จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้ดีแค่ไหน มีประสิทธิภาพและสมดุลยังไงในระยะยาวนะครับ